เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719
สาวประเภท2ที่ไปเสริมหน้าอกมาเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าคนอื่นทั่วไปหรือไม่สาวประเภท2เนี่ย จริงๆก็คือผู้ชายดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยก็น้อยกว่าผู้หญิงเป็น100 เท่าอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าสาวประเภท2ที่เสริมเต้านมด้วยและกินยาฮอร์โมนกินยาคุมเพื่อทำให้ร่างกายส่วนอื่นเป็นผู้หญิงมากขึ้นด้วยเนี่ยมีโอกาสเพิ่มที่จะเป็นมะเร็งเต้านมเยอะขึ้นไหมเนี่ยก็ตอบว่ามีเพิ่มขึ้นเพราะว่าทั้งฮอร์โมนเนี่ยก็จะมีโอกาสสัมผัสฮอร์โมนเยอะขึ้นก็มีโอกาสเสี่ยงเยอะขึ้นและถ้าเสริมเต้านมเนี่ยเนื้อเต้านมเดิมของผู้ชายก็เล็กมากอยู่แล้วการเสริมเต้านมทำให้เนื้อเต้านมโดนบีบเนี่ยถ้าเกิดมีความผิดปกติก็จะตรวจเจอได้ค่อนข้างช้ามากดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าเสริมเต้านมอย่างเดียวเนี่ยถือว่าโอเคครับแต่ถ้าเสริมด้วยแล้วไปกินยาคุมแล้วโดยที่กินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเพื่อต้องการให้เป็นผู้หญิงมากขึ้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงครับ
เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย นายแพทย์ฐาปนัสม์ ลิขิตมาศกุล ศัลยแพทย์เต้านม ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719